หัวใจคนเราเต้น สี่พันสองร้อย ครั้งต่อชั่วโมง แม้แต่คนที่ร่างกายแข็งแรงดีที่สุดก็อาจมีปัญหาได้ ความก้าวหน้าทางการแพทย์ใหม่ๆที่น่าทึ่ง
คุณสามารถเข้าถึงการทำงานของหัวใจได้ตลอดเวลานะครับ
ทำให้สามารถนำหัวใจออกมาเต้นอยู่ข้างนอกร่างกายได้ด้วย
โดยที่หัวใจยังไม่รู้ตัวมันเองด้วยซ้ำว่าถูกนำออกไปนอกร่างกาย
แล้ว
เรื่องผิวเป็นประเด็นที่มีผลต่อผู้คนทุกวันครับ
ทั้งรอยตีนกาผิวแห้งสิว
คุณควรรับประทานอาหารเพื่อบำรุงผิวที่มีสภาพแตกต่างกันไป
สูตรอาหารเพื่อการบำรุงผิวรวมทั้งอะไรที่ควรทานก่อนการออกกำลังกาย แล้วหลังออกกำลังกายควรทำอย่างไร
นี่คือกฎทองในตอนที่มันมาถึงสิบปอนด์สุดท้ายนะคะ
เรื่องราวใหม่หมดใน The Doctor
ว่าไงครับ
ได้เวลาแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่รายการ The Doctors ครับ ความก้าวหน้าทางการแพทย์นั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับจนยากที่จะตามได้ทันและนั่นคือเหตุผลที่รายการเรานำเรื่องราวทางการแพทย์ที่น่าอัศจรรย์มาให้คุณได้อัปเดตกันรวมถึงคุณสามารถทานตามแนวทางของคุณเพื่อสุขภาพผิวที่ดีขึ้นได้ไหม
อ๋อค่ะ
ใช่
ค่ะใช่
ได้ใช่
คุณผู้ชมทุกคนครับเชื่อหรือไม่ครับว่าคุณทำได้นะครับที่สำคัญกว่านั้นเรากำลังจะแสดงให้คุณดูว่าทำยังไงก่อนอื่นบนปกฉบับล่าสุดของนิตยสารนิวยอร์กนั้นเป็นประวัติของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกเมื่อตอนอายุห้าสิบสองและหลากคำถามที่ผู้คนสงสัยกันครับอย่างเช่นอายุเท่าไหร่ที่แก่เกินไปสำหรับการตั้งครรภ์เรามีแบบสำรวจความคิดเห็นทาง Facebook เพราะว่าอยากทราบว่าคุณคิดยังไงบ้างมีคนบอกว่าอายุสามสิบห้าก็แก่เกินไปแล้วถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ
ว้าว
ว้าว
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บอกว่า สี่สิบ ปี สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่า ห้าสิบ ปีครับและมีอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าไม่มีใครแก่เกินไปสำหรับการตั้งครรภ์ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่ามีการกำหนดช่วงอายุไหม
ในมุมมองทางการแพทย์นะคะไม่เคยมีประเด็นที่ว่าแก่เกินไปเพราะว่าสิ่งที่เด็กๆต้องการจากพ่อแม่คือความรักค่ะแล้วความจริงแล้วก็คืออายุมีแต่จะมากขึ้นมากขึ้นจากที่เคยประมาณยี่สิบปีมาตอนนี้ก็เริ่มเอ่อสามสิบปีจนถึงตั้งท้องผู้หญิงเคยมีลูกกันมากเมื่ออายุประมาณยี่สิบต้นๆค่ะแต่ตอนนี้กลับมีมากตอนสามสิบกว่าๆนั่นคือแนวโน้มค่ะ
เออแต่ว่าลิซ่าเนี่ยเป็นเพราะความสามารถของวิทยาการทางการ
เออ
ไม่ไม่
แพทย์หรือว่าพวกเขาแข็งแรงขึ้นกว่าสมัยก่อนกันแน่
ไม่เป็นเพราะผู้หญิงเลือกที่จะเอาเรื่องงานไว้ก่อนเรื่องที่คิดจะมีลูกนะคะแล้วก็เอาเรื่องทำความฝันของพวกเธอเอาไว้ก่อนเพราะสมัยนี้พวกเธอทำอย่าง
อ๋อเหรอ เออ
อืม
นั้นได้ด้วยนะคะ
เอาค่ะ
แต่เอ่อแต่ลิซ่าที่ยิ่งกว่านั้นคือผมคิดว่าสิ่งที่เวนดี้พูดมานั่นสำคัญมากเลยนะผมหมายความว่า
เพราะงั้น
คนทั่วไปตามความคิดผมนะพวกเขาสุขภาพดีขึ้นมากมีอายุยืนยาวขึ้นเรียกว่าห้าสิบปีก็ยังดูอ่อนวัยอยู่ผมคิดว่า
อือฮึ อือฮึ
หากตั้งท้องตอนอายุมากขึ้นก็จะมีความเสี่ยงหลายอย่างนะครับ
ค่ะมีความเสี่ยงค่ะหากคุณสุขภาพดีถ้าสุขภาพดีจริงๆแบบที่เรียกว่าเกือบทุกๆประการนะคะคุณก็สามารถตั้งครรภ์ได้ค่ะเพราะถึงแม้ผู้หญิงที่อายุน้อยแต่มีสุขภาพที่ไม่ดีก็ไม่ควรมีลูกนะคะดังนั้นจึงมีอยู่สองทางค่ะถ้าคุณมีสุขภาพดีแข็งแรงดีก็จะเป็นเรื่องของไข่มดลูกแล้วก็เพราะคุณอายุมากขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนั่นคือคำถามเลยนะคะ เพราะว่าฉันได้ยินคุณพูดเกี่ยวกับนาฬิกาชีวภาพอย่างฉันอายุ
ค่ะ อ่าฮะ
สามสิบเจ็ด มีเพื่อนหลายคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
อ่าฮะ
พวกเขาพูดถึงการเอาไข่ของตัวเองไปแช่แข็งไว้ เพราะคิดว่าถ้าอายุเลย สามสิบห้า เมื่อไหร่ทุกอย่างก็มีแต่เสื่อม
นั่นเป็นความจริงในแง่ของภาวะเจริญพันธุ์ค่ะ
สเปิร์มก็มีส่วนสเปิร์มแก่ก็ไม่แข็งแรงพอ
ใช่เลยค่ะ
ฮะฉันพูดแค่นั้นเอง
ใช่ใช่เลยใช่มันถูกต้องค่ะ
เออแค่นั้นแหละ
และนั่นเป็นเพราะความผิดปกติทางพันธุกรรมจะเกิดขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นค่ะตราบใดเท่าที่ไข่และก็ไข่ที่อาจจะได้รับการผสมพันธุ์นั้นเป็นไข่แก่ตราบใดที่คุณสามารถดูแลไม่ว่าจะเป็นไข่จากผู้บริจาคก็จะไม่มีปัญหา
อ๋อ อ๋อ
รับรองได้เลยค่ะไม่มีปัญหาแน่นอน
ถามหน่อยนะลิซ่าในประเด็นเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของผู้หญิงสูงวัยเหล่านี้ผมคิดว่าจำเป็นต้องได้รับคำปรึกษามากขึ้นแล้วก็บอกพวกเขาว่าโอเคคุณกำลังตั้งครรภ์ตอนที่คุณอายุเท่านี้นะคุณจะมีความเสี่ยงสูงขึ้นที่จะมีปัญหาเรากำลังจะทำการทดสอบการสร้าง
ค่ะถ้าพวกเธอเข้าข่ายนะคะใช่
ดี เอ็น เอ และโครโมโซมในตัวลูกน้อยด้วย
โอเคค่ะนั่นขึ้นอยู่กับว่าเป็นไข่ของตัวเองหรือว่าไข่ที่ได้รับการบริจาคมาค่ะหากเป็นไข่ที่ได้รับการบริจาคเรื่องพันธุกรรมก็จะไม่ใช่ปัจจัยที่มีผลในหญิงสูงอายุนะคะหากว่าผู้หญิงอายุเออห้าสิบปีจะอุ้มท้องเด็กที่เกิดจากไข่ของผู้หญิงอายุสามสิบปีและเรื่อง
อย่างนั้นก็ไม่เอามาเกี่ยวด้วย
ดี เอ็นเอ
เรายังมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งในรายการนี้ที่รับเป็นแม่อุ้มบุญนะครับเธอคนนี้ก็คือคุณแม่คนหนึ่งที่ รับอุ้มท้องแทนให้กับเอ่อ ให้กับลูกสาวของตัวเองนะครับ
เจ๋งมากเลยอ่ะ
เธอก็คือแจ็คกี้นั่นเองครับนี่เป็นเมื่อสามปีก่อนนะครับคุณอาจจะจำเธอได้คิมลูกสาวของเธอไม่สามารถอุ้มท้องได้นะครับแจ็คกี้ก็เลยตัดสินใจรับเป็นแม่อุ้มบุญตอนนั้นเธออายุห้าสิบหกแล้วและก็ตั้งท้องได้แฝดสามด้วยกันนะครับ
อือฮึ โอ้โห
ว้าว
แม่ฉันอายุได้ห้าสิบหกปีและอาสาที่จะเป็นแม่อุ้มบุญให้กับฉันและสามี ฉันต้องรับการผ่าตัดมดลูกออก ฉันรู้เลยว่าไม่สามารถอุ้มท้องได้ แล้วแม่ฉันก็เลยมาหาและบอกว่าคิม แม่จะอุ้มท้องให้ลูกเอง
ได้เวลาพบกับคุณแม่อุ้มบุญที่อายุมากที่สุดในประเทศแล้วครับเชิญออกมาเลยครับแจ็คกี้
โอ้ ว้าวดูดีมากค่ะโอ้ ดูดีจริงๆนะเนี่ย
ได้ได้เห็นคุณทั้งคู่พร้อมกันแล้วมันน่ามหัศจรรย์มากเลยนะครับ
ค่ะเอ่อ มีเด็กในท้องตั้งสามคนคุณยืนได้ไหมคะ
คุณยืนได้ไหมครับใช่
ค่ะเออค่ะแค่นึกภาพไม่ออกนะคะนั่นคุณทำได้แล้วดีจริงๆเลย
โอ้ได้ค่ะ ค่ะสบายดีมากเลย
โอ้ โอ้
เราโชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าแจ็คกี้จะมาคุยกับเราทางโทรศัพท์จากแมนฟิลด์โอไฮโอนะครับแจ็คกี้คุณเป็นไงบ้างครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะแล้วคุณกับลิซ่าสบายดีไหมคะ
เราคิดถึง
โอ้ฟังดูแล้ว
เราสบายกันดีครับ
คุณนะ
คุณสบายดีนะคะเราคิดถึงคุณคุณเยี่ยมมากทุกอย่างเป็นไงบ้างคะ
เอ่อทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ เด็กๆก็จะย่างเข้าสามขวบวันพุธนี้แล้วนะคะ
เด็กๆเหรอคะ
โอ
โอ้น่ารักจัง้เลยโอ้ช่างงดงามจริงๆเลยคุณมีหลานสาวที่สวยๆทั้งนั้นค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
แจ็คกี้ครับเรากำลังคุยกันถึงเรื่องว่าคุณผู้หญิงพากันมีลูกตอนอายุมากขึ้นได้ยังไงตอนนั้นคุณก็ตั้งห้าสิบหกแล้วใช่ไหมครับในตอนนั้นอะไรคือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับคุณในการตั้งท้องตอนอายุเท่านั้นอีกทั้งยังเป็นแฝดสามอีกด้วย
ที่จริงมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฉันรู้สึกดีแล้วก็วิเศษมากๆเลยด้วยแถมยังทำงานเต็มเวลาจนถึงคลอด
เออ
รู้ไหมครับผมคิดว่านั่นเป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมากไม่เกี่ยวกับตัวเลขอายุนะครับเมื่อมันต้องนึกถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเธอดูแลร่างกายให้มีสุขภาพดีได้แจ็คกี้คุณดูกระฉับกระเฉงดีจังนะครับดูสดใสแล้วก็แข็งแรงดีจังตอนที่คุณขึ้นมาบนเวทีผมไม่ต้องเจอคุณแล้วก็พูดว่าโอ้คุณอายุเกินกว่าที่จะอุ้มท้องได้แล้วนะแต่ผมเจอเธอแล้วพูดได้เลยว่าคุณแข็งแรงดีมาก
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ ค่ะใช่ ใช่ค่ะคุณกำลังทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากค่ะจะหมายถึงสิ่งที่สวยงามนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณยายคนนี้ให้ของขวัญที่น่าอัศจรรย์แก่ลูกสาวของตัวเองค่ะไม่แค่ว่าผู้หญิงตัวคนเดียวในวัยห้าสิบสองตัดสินใจจะอุ้มท้องแฝดสามลองนึกภาพดูนะคะถ้าเป็นคุณต้องวิ่งวุ่นตลอดทั้งวันไล่กวดเด็กๆเหล่านั้นค่ะคุณจะเป็นคนดูแลเด็กๆเต็มเวลาไหม
ฉันทำงานเต็มเวลาตั้งแต่นาทีแรกที่เดินเข้าบ้าน
ดูสิ
อ่าฮะ
แล้วคิมออกไปทำงาน
คุณต้องดูแลพวกเด็กๆช่วงเย็นใช่ไหมคะจะนึกภาพออกแจ็คกี้ทำได้เธอทำได้
โอ้
<laughs> แล้วคิดว่าเธอทำได้ยอดเยี่ยมด้วยค่ะ
แจ็คกี้ แจ็คกี้ก่อนที่คุณจะต้องไปนะครับสิ่งที่ผมคิดอยู่เสมอว่ามันน่าสนใจก็คือคุณต้องมีความผูกพันเป็นพิเศษชนิดที่ไม่มียายคนไหนจะมีได้เลยใช่ไหมครับ
ฉันมีหลานๆทั้งหมดสิบเอ็ดคนฉันก็รักพวกเขามากพอๆกับรักหลานคนอื่นนะคะ
แน่นอนค่ะคนเป็นยายจะต้องพูดแบบนี้เสมอค่ะ
ถูก
<laughs> คุณพูดได้อย่างถูกต้องตามหลักการเลยค่ะ
ใช่
แจ็คกี้ครับ
ถ้วยชาทุกใบต้องถูกเติมชาหมด
แจ็คกี้เราดีใจมากนะครับอย่างแรกก็คือการที่คุณมาร่วมรายการกับเราและทุกสิ่งก็เป็นไปอย่างราบรื่นทั้งตัวคุณและก็หลานๆฝากความคิดถึงด้วยนะ
โอ้ขอบคุณนะคะและฉันจะบอกพวกเขาให้
ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นเรื่องราวที่เยี่ยมมากครับ
เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ
มาถึงประเด็นต่อไปของพวกเราก็คือถ้าคุณตั้งครรภ์คุณจะส่งข้อความไปบอกสามีไหมว่าคุณตั้งท้องนะครับการส่งข้อความกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตคนเราแล้วทุกวันนี้การศึกษาชิ้นใหม่ก็พบว่าชาวอเมริกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือกที่จะส่งข้อความแทนที่จะคุยกับคนอื่นเราก็เลยไปเดินตามท้องถนนเพื่อดูว่าพวกคุณคิดยังไงกันบ้างครับไปดูกันครับ
เลือกการพูดคุยแน่นอนค่ะ ฉันไม่บ้าเทคโนโลยีหรอกนะ
ผมจะส่งข้อความก่อนแล้วค่อยคุยทีหลัง ผมใช้การส่งข้อความเพื่อบอกนัดให้มาพบไงครับ ให้มาคุยกันนะครับ
ฉันว่าไงการพูดคุยกันก็ดีกว่าแต่เพื่อนๆมักยั่วที่ฉันโทรหาเสมอเลยนะ
ฉันชอบส่งข้อความค่ะ เพราะว่ามันเสียเวลาน้อยกว่า
การส่งข้อความมันไม่ได้อารมณ์นะครับ และผมคิดว่ามันเออจริงๆ ผมใส่ใจเรื่องการมีลูกสามคนว่าต้องทำอะไรบ้างในอนาคตเพื่อลูกๆของเรา
พอดีผมเป็นหมอนะครับเลยชอบที่จะพูดคุยกับคนไข้
โอ้ฟังเขาพูดสิ
โอ้ดีจังเลยคุณหมอ
มันไม่น่าจะเป็นมารยาทที่ดีของการอยู่ข้างเตียงด้วยนะส่งข้อความถึงคนไข้เนี่ยขอแจ้งเพื่อทราบนะครับว่าคุณมีแค่อาการหัวใจวาย
ดีมาก โอ้
ดังนั้นส่งข้อความหรือพูดคุย เราใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่ใช้การส่งข้อความกัน
โทรคุย
ใช่
โดยเฉพาะเด็กๆรุ่นใหม่
อ๋อค่ะใช่ค่ะทีนี้ปัญหาก็คือว่าเราชอบคิดว่าด้วยเทคโนโลยีที่เรามีทำให้เรารักษาสัมพันธภาพระหว่างกันไว้ได้นะคะแต่จริงๆแล้วเราไม่มีสัมพันธภาพที่ลึกซึ้งอะไรเลยค่ะอีกในหนึ่งก็คือเราไม่มีการติดต่อกันจริงจังเวลาที่คุณเอ่อเจอหน้าค่าตากันแต่ละฝ่ายก็จะรับรู้แล้วก็ส่งไปสู่สมองทั้งภาพทั้งเสียงสิ่งที่ได้ยินและคุณได้กลิ่นตัวของฉันด้วยเป็นภาษากาย
แต่ผมยังชอบพูดคุยอยู่ คุณได้กลิ่นหอมของเธอไหม ได้กลิ่นเหรอ
<laughs> คุณได้กลิ่นตัวเธอไหม
ทีนี้เราจะมาสนทนาใกล้ๆชิดจริงๆแล้ว
เอาละค่ะเราจะสนทนาอย่างใกล้ชิดจริงๆนะคะแต่ทันทีที่คุณเอาสิ่งนั้นออกไปและแม้แต่จะเปลี่ยนโทรศัพท์มันก็จะมีระยะห่างเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะและเท่าที่เราเปลี่ยนไปส่งข้อความแทนมันก็ยิ่งห่างไกลกันออกไปไม่มีความใกล้ชิดกันเลย
หาก คุณต้องการความเป็นส่วนตัวแบบนั้นคุณควรใช้โทรศัพท์แต่หากว่าแค่โอเคเจอกันตอนเจ็ดโมงครึ่งดีไหม
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะอย่างน้อยมันก็ง่ายกว่า
ถูกต้องค่ะ
แบบนั้นนะ
นะคะ
อ่าฮะ
อย่างเด็กๆทุกวันนี้เพราะฉันเห็นด้วยกับที่
คือ
ใช่
คุณพูดค่ะฉันมักจะส่งข้อความถึงลูกชายฉันเพราะเขาไม่รับโทรศัพท์นะคะเป็นเรื่องที่รบกวนเขาอย่างมากที่จะใช้ระบบฝากข้อความเสียงนะคะเขาไม่ยอมใช้การฝากข้อความเสียงวิธีเดียวที่จะติดต่อเขา
อ๋อ ค่ะเพราะเขาไม่ใช้ข้อความฝาก
ลูกชายผมก็เหมือน
ได้ก็คือส่ง
เอ่อ
กัน
ข้อความค่ะก็เลยส่งข้อความไปอวยพรวันเกิด
ค่ะใช่ถูกต้อง โอ้
ใช่ค่ะเขาอายุยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ
ว้าเท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ
อือหือ
เป็นวัยที่กฎหมายอนุญาตให้ดื่มเหล้าได้แล้วนี่คะ
โอ้
เออค่ะใช่เกี่ยวข้องด้วยเหมือนกันนะคะผู้ชายชอบส่งข้อความส่วนผู้หญิงชอบโทรเพราะพวกเธอเป็นเพศที่ชอบ
เรื่องเพศก็
ผมเห็นด้วย
พูดคุยค่ะใช่
อ๋อ
ก่อนที่เราจะสรุปในประเด็นนี้นะครับผมคิดว่าเราอาจจะเถียงได้ว่าบางทีการส่งข้อความนั้นมีประสิทธิภาพมากแต่ว่าคนอายุ
อ๋อฮะ
สิบแปดถึงยี่สิบสี่ นั้นใช้การส่งข้อความถึง หนึ่งร้อยสิบ ข้อความต่อวันหรือว่าคิดเป็น สามพันสองร้อยข้อความต่อเดือนเลยทีเดียวมันมากเกินไปนะ
ว้าว มันมากเกินไปค่ะ
งั้นเรากลับมาพูดกันอีกนิดเกี่ยวกับการส่งข้อความอย่าลืมโทรกลับไปหาคุณแม่ของคุณบ้างบอกว่าคุณรักเธอนะแดเนียล
ใช่เลย ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
คุณจะทำให้เธอมีความสุข
และไม่ใช่
<laughs> บอกเขาสิ
ได้
ตอนขับ
ว่า
นะครับ
รถนะ
เขาจะไม่ได้ของขวัญจนกว่าจะโทรกลับฉันรู้ค่ะฉันรู้เขาต้องโทรมาหาฉันแน่
มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมนึกได้ผมหมายถึงมีบางแห่งที่ห้ามใช้โทรศัพท์เพราะงั้นก็มีทางเลือกเดียวก็คือการส่งข้อความคุณไม่มีทางเลือก
ค่ะ อือฮึ ค่ะแย่หน่อยนะคะมีข้อห้ามอย่างนั้นไม่กี่แห่ง
เออแล้วก็ เออ คุณหมอลิซ่าครับดูที่กล้องของคุณสิครับ
อือฮึ อือฮึ
บอกแดเนียลซิว่าสุขสันต์วันเกิด
โอ้สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะลูกรักยี่สิบเอ็ดแล้วนะเย้
เออ
<laughs>
ยี่สิบเอ็ดเป็นวันเกิดที่ดี
แดเนียลแดเนียลมี มีถังเบียร์อยู่ที่บ้านหมอออดอนนะเจอกันคืนนี้นะ
ช่วงต่อไป
ช่วงต่อไปครับเครื่องมือมหัศจรรย์ที่สามารถทำให้หัวใจยังเต้นอุ่นๆอยู่ได้ในขณะที่อยู่ระหว่างการเปลี่ยนถ่ายนะครับและต่อจากนั้นความต้องการความช่วยเหลือในการลดน้ำหนักที่น่ารำคาญสิบกว่าปอนด์สุดท้ายไหมจิลเลียนจะบอกคุณให้ทราบว่าทำได้ยังไงอย่าเพิ่งไปไหนครับ
ช่วงต่อไป
สามีของฉันเดินมาหาฉันแล้วฉันก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอเขาพยายามทำเหมือนว่าทุกอย่างเป็นปกติ คุณหมอออกมาแล้วก็บอกเขาว่าฉันต้องการหัวใจ
และหลังจากนั้น
วันนี้เราจะฝึกพิลาทิสอย่างจริงจังนะคะ เราจะไปกันอย่างรวดเร็ว มันเป็นกีฬานะคะ มันเป็นการออกกำลังกายที่เป็นกีฬายิ่งขึ้นพร้อมยังคะ